ครับสวัสดีครับ มาพ้อกับอจวน้อยแล้วครับผม อ่ามื้อนี้นะครับ มาพาพี่น้องนำชม นะครับ แปลงเพาะชำต้นกล้ายางนา กับ ต้นกล้าไม้แดงนะครับ พี่น้องครับ งามแห้งอยากขายแห้งพร้อม <laughs> นะครับยางนา นะครับกำลังงามๆนะครับกำลังงามๆนะครับ ความสูงของเขาก็โอ้ยลืมถือตลับเมตรมานำพี่น้องเอ้ย ขออนุญาตประมาณโดยสายตากันแล้วกันครับผม ความสูงของเขาสิอยู่ประมาณ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบเซนติเมตรพี่น้อง ห้าสิบถึงเจ็ดสิบเซนติเมตรพี่น้องครับ ต้นกล้ายางนานะครับ อ่าแปลงถัดมานี่กะคัดความสูงไว้กะสิประมาณ นะครับห้าสิบเซนครับ ห้าสิบเซนไล่เรียกันไล่เรียกันนะครับ ต้นกล้ายางนานะครับต้นกล้ายางนากำลังงาม มองได้หายากนะครับ ถามหาน้ำอจวนอเบิ่งครับผม หาบ่ยากจักเม็ด <laughs> อันนี้เป็นไม้แดงพี่น้อง เป็นต้นกล้าไม้แดงนะครับ อ่าต้นกล้าไม้แดงกำลังงามพี่น้องครับ กำลังสวยกำลังงามนะครับอ่ะ ความสูงของเขา อยู่ประมาณสามสิบเซนพี่น้อง สามสิบเซนติเมตรนะครับ อ่าผู้ใดสนใจ ต้นกล้ายางนาผู้ใดสนใจ ต้นกล้าไม้แดง ลองทักลองสอบถามมาเบิ่งครับพี่น้องครับ ผู้ใดอยากได้น้อยได้หลายบ่ว่ากันนะครับ อยากมาซื้อฮอดหม่องฮอดบ่อนก็บ่ว่ากันหรือที่ให้ไปส่งฮอดบ้านก็บ่ได้ว่ากันครับพี่น้องครับ อ่าต้นกล้าไม้แดง ต้นกล้ายางนานะครับ ยางนานี่มีหลายแบบพี่น้องนะบ่เป็นสียางนาป่าหรือยางนาแดง นะครับแต่ว่าการเพาะชำหรือการนำขาย มีอยู่สองแบบครับหนึ่ง เป็นยางนาที่เพาะเมล็ดก็คือเอาในมันมากะ เอาในมันมากะเอาในมันมาปลูกครับผมครับ ยางนาชำต้น ชำต้นในที่นี้ก็คือไปเอาต้นอ่อนมัน อ่าต้นที่มันเกิดมาแล้วมาเหน็บใส่ถุงดูแลจนสวยจนงาม นะครับดูแลจนสวยจนงามนะ เขาเรียกว่ายางนาชำต้นนะครับ ก็ ซื้อหากันได้สำบายครับผมผู้ใดอยากได้อยากหยังกะ โทรมาสอบถามกับอจวนเบิ่งเนาะครับเนาะ นะครับยินดีนำเสนอนะครับ สิได้ราคา จังใดก็ลองถามเบิ่งคันซื้อหน่อยมันก็สิได้ ราคาสูงจักหน่อยเนาะแต่ว่าคันซื้อหลายก็ลดกันได้ครับผม หาลดกันได้นะครับ ความสูงนะครับของเฮา ที่ปล่อยออกขาย ถ้าเป็นต้นยางนากับความสูง นะครับเพาะเมล็ดกับสี่สิบเซนอัพ กันเป็นช่ำต้นกับ เจ็ดสิบเซนอัพครับผม อ่าของผมเจ็ดสิบเส้นขายราคาเดียวกันกับของเขาเจ้านะครับถึงสูงประมาณยี่สิบเส้นพี่น้องเลือกเอาครับราคาซ้ำกันแต่ความสูงมันต่างกันพี่น้อง อ่า ผู้ลังคนกะอยากได้ของถูกอ่ากะลองสอบถามบ้างครับแล้วแต่พี่น้องพอใจเนาะ <laughs> สูงหน่อย อ่าหรือใหญ่เง่าจังไดก็แล้วแต่พี่น้องสิเลือก <laughs> ครับผม อ่า ต้นกล้ายางนากำลังสวยๆพี่น้องอ่าอยากได้ต้นกล้าอย่างเดียวหรือสิอยากได้ต้นกล้านะครับที่ใส่หัวเชื้อเห็ดป่า เห็ดป่าคู่ก๊อบโดยอจวนนะครับต้นยางนามาครับกับอันเห็ดละโงกเห็ดกอเห็ดเพาะเห็ดไข่ นะครับเห็ดละโงกเห็ดกอเห็ดเพาะเห็ดไข่การันตีจากลูกค้าที่นำไปใช้ได้ผลจริงได้ผลแน่นอนนะครับ อ่าลองสอบถามมาเบิ่งครับ อ่าขออนุญาตฝากเบอร์นะครับเนาะ ศูนย์ แปด สาม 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 แปด แปด เก้า เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด สาม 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 แปด แปด เก้า เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด แปด ห้า หนึ่ง สาม สอง สอง สาม สาม ศูนย์ แปด แปด ห้า หนึ่ง สาม สอง สอง สาม สาม ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ แปด สาม สี่ ศูนย์ เก้า หก ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ แปด สาม สี่ ศูนย์ เก้า หก อ่าให้ไปสามเบอร์พี่น้องครับอ่าโทรมาแล้ว ขันบ่สะดวกรับก็ได้โทรกลับต่อไปนะครับเนาะ <laughs> ผู้ใดสนใจพันธุ์กล้าไม้ ผู้ใดสนใจเห็ดป่า ลองสอบถามกับอจวนมาเบิ่งครับผม อ่ายินดีพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้ถึงกันและกันครับผมบ่สื่อบ่หาบ่ว่ากัน คุยกันก็ได้ อ่าสัมพันธไมตรีนะครับที่ดีต่อกันครับผม อ่าฝากกันด้วยครับเด้อผู้ใดชื่นชอบแนวโมนี่ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้นำแน่ครับผม อ่าที่นำเสนอคลิปต้นไม้นะครับคลิปเห็ดป่า อ่าให้พี่น้องได้รับชมครับยุ่งสีเรื่อยๆครับพี่น้องครับ <laughs> ผู้ใดสนใจทักมาเนาะครับเนาะคลิปนี้ถ่ายบรรยากาศต้นกล้ายางนาสวยๆงามๆให้เบิ่งครับผม เอาไว้สำนี้นะครับเนาะขอบคุณและสวัสดีครับ